จากน้ำอัดลมก็กลายเป็นน้ำเปล่าที่ใสปิ๊งแบบนี้ได้ ทำยังไงไปดูกันเลย อยากมีบ้านโว้ยวันนี้แอดขอป้ายยาไอเทมเด็ดแห่งปีที่ต้องมีติดบ้านกับเครื่องกรองน้ำ Philips Water เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งศูนย์ ที่มีระบบกรองแบบ อาร์ โอ ขจัดสิ่งปนเปื้อนได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งไส้กรองเขาเนี่ยถอดเปลี่ยนได้ง่าย easy สุดๆ แถมยังขจัดแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ยู วี แอล อี ดี ที่สำคัญรุ่นนี้ยังปรับอุณหภูมิได้ถึง สี่ ระดับแน่ ตั้งแต่น้ำอุณหภูมิห้องไปจนถึงน้ำร้อน เก้าสิบห้า องศาเลย โดยใช้เวลาทำน้ำร้อนแค่ สาม วินาทีเท่านั้น ร้อนไวทันใจเวอร์ แล้วเรายังเลือกระดับน้ำได้ตามใจมากน้อยตามความต้องการเลย ซึ่งความสูงของตัวเครื่องเนี่ยรองรับขวดน้ำขนาดใหญ่ได้ด้วยนะ เขายังมีระบบแจ้งเตือนตอนที่น้ำไม่เพียงพอ หรือเตือนให้เราเปลี่ยนน้ำเมื่อใช้งานนานเกินไป ซึ่งเขาออกแบบมาเป็นแท้งน้ำซ่อนด้านหลังเครื่อง เปลี่ยนได้ง่ายมาก แค่ถอดออก เติมน้ำแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่แบบนี้ได้เลย ส่วนบ้านไหนนะที่มีเด็กก็สบายใจได้เลย เพราะเขามีระบบ smart lock ที่ทำงานโดยอัตโนมัติในกรณีที่เด็กกดปุ่มผิดพลาด